About today's game.
We totally dominated, Mario. No, look, be honest, yeah, the first half was a bit of a chess game, to be honest, and then in the second half, I think it was quite clear.
ก็ครึ่งแรกก็พูดตามตรงก็เรายังพยายามดูท่าทีกันอยู่นะครับ ทั้งสองฝ่ายก็แต่ว่าครึ่งหลังก็ภาพเกมรูปเกมค่อนข้างชัดนะครับ Yep.
คือนักเตะเนี่ยตอนนี้คือแกนหลักหลายคนเนี่ยครับรู้สึกว่าจะไม่มีในวันนี้ใช่ไหมครับ คือตอนนี้เกิดจากอะไรครับบาดเจ็บปัญหาบาดเจ็บ
So there are key players missing out on today's squad. What happened? Are they with the injuries?
Yeah, which key players?
ก็มีใครบ้างครับนักเตะตัวหลัก
ก็มีพวกมานูเอลทอมเบียนเล่นมอต้า ก็
Well,
พันทองสง
Mota is the fifth foreigner, so he cannot play, or the fourth foreigner.
Fourth. ก็โมต้าไม่สามารถมีชื่อได้อยู่แล้วนะครับ เพราะเป็นตัวต่างชาติตัวที่ 4 ครับ
So unless you get the FA to change the rules,
ก็ถ้าเกิดพยายามให้นอกจากให้สมาคมเปลี่ยนกฎได้โมต้าก็จะสามารถมีชื่อได้นะครับ
then maybe he can play.
ครับ
Make a phone call.
มีถามเพิ่มเติมไหมครับ
ในเนี่ยช่วงนี้ปิดแดงเหลืออีกนัดหนึ่งช้างเอฟเอคัพหลังจากจบเนี่ยครับจะมีการเสริมเติมแต่งนักเตะใหม่ในช่วงตลาดซื้อขายครับ
So obviously we got one game left in the Chang FA Cup, but after this, during the break, do we plan to sign anyone?
Not sure at the moment.
ก็ตอนนี้ยังไม่มีความแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ
Thank you.